พ่อเป็นคำที่ช่างยิ่งใหญ่ พ่อเหน็ดเหนื่อยมาเท่าไร จะเดินตามคำสอนพ่อ
ปวงประชามหาปีติ ใต้ร่มพระบารมี 85 พรรษามหาราชัน
นางพรทิพย์ โล่วีระ จันทร์รัตนปรีดา ตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภา จังหวัดชัยภูมิ ร้อยเรียงความประทับใจในพระราชกรณียกิจ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามบันทึกบทความของสมาชิกรัฐสภาไว้ว่า คงไม่เป็นการกล่าวเกินความจริงว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สถิตอยู่ในหัวใจคนไทยทั้งชาติ เพราะพระเจ้าอยู่หัวทรงรักและเสียสละเพื่อคนไทยมาเป็นระยะเวลานานกว่า 60 ปีแล้ว คนไทยทุกคนก็รักพระเจ้าอยู่หัว และเห็นพ้องต้องกันว่า เป็นบุญอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ที่ได้เกิดมาเป็นพสกนิกรชาวไทย เป็นข้าแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นทั้งปิตุราชา เทวราชา และธรรมราชา เราทุกคนภูมิใจที่มีพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระปรีชาสามารถในทุกสาขาวิชา เช่น งานช่าง งานวิศวกร งานชลประทาน งานศิลปวรรณกรรม ดนตรี และแม้กระทั่งการกีฬา อย่างยากที่จะหาผู้ใดเทียบได้ ทุกครั้งที่มีผู้กล่าวถึงพระองค์และประเทศไทย ด้วยความชื่นชมและประทับใจ ดิฉันและคนไทยทุกคนต่างรู้สึกอย่างเดียวกันคือ ปลาบปลื้มและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะทุกคนตระหนักเป็นอย่างดีว่า ไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในโลก ที่ทรงรักและห่วงใยประชาชน ได้มากเท่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่มีประเทศใดในโลกที่มีพระมหากษัตริย์ทรงงานหนัก แต่เช้าจดค่ำ โดยไม่มีวันหยุดพักผ่อน ด้วยความเสียสละ เพื่อประชาชนได้เท่าพระองค์ ไม่มีผู้ใดที่จะรู้จักพื้นที่ทุกตารางเมตร และประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศไทยได้เช่นพระองค์ ภาพที่พระองค์ทรงงานด้วยแผนที่ กล้องถ่ายรูป กล้องส่องทางไกล และสมุดบันทึก เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย จึงเป็นภาพที่ชาวไทยและชาวต่างประเทศ เห็นกันได้ทั่วไปและประทับใจอย่างไม่มีวันลืมเลือน ดิฉันและคนไทยทุกคนต่างรู้สึกประทับใจและซาบซึ้งในพระเมตตาต่อประชาชนทุกหมู่เหล่า ทุกเชื้อชาติศาสนา และทุกฐานะทางเศรษฐกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเสียสละประโยชน์สุขส่วนพระองค์ เสด็จไปบำเพ็ญทุกข์ของราษฎร บรรเทาความยากจน ปรับปรุงคุณภาพชีวิตของราษฎรให้ดีขึ้น และสามารถพึ่งพาตนเองได้ รู้จักใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ทั้งยังคุ้มครองและรักษาไว้ซึ่งทรัพยากรทางธรรมชาติทั้งหลาย เพื่อให้แผ่นดินไทยคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์ และเอื้ออำนวยประโยชน์สุขได้อย่างยั่งยืน พระเจ้าอยู่หัว ทรงใช้พระวิริยะอุตสาหะ พระสติปัญญาความรู้ พระปรีชาสามารถ และพระอัจฉริยภาพในศิลปวิทยาการทุกด้าน ทุ่มเทกำลังพระราชหฤทัย พระราชทรัพย์ และกำลังพระวรกาย ในการแก้ปัญหาและพัฒนาทุกด้าน เพื่อให้ราษฎรได้อยู่ดีกินดี โครงการต่างๆ อันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า 3,000 โครงการ จึงกระจายไปทั่วประเทศ ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองแผ่นดินโดยทศพิธราชธรรม ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ดังพระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ดิฉันคิดว่าเราทั้งหลายควรจะร่วมใจกัน แสดงความจงรักภักดี และตอบสนองพระมหากรุณาธิคุณ โดยการประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท ด้วยการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ปฏิบัติงานตามความรับผิดชอบ ด้วยความเสียสละ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม และความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติ มีความรักสมัครสมานสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในอันที่จะทำนุบำรุงรักษาไว้ ซึ่งชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักของเราทั้งหลาย ให้คงอยู่สืบไป ไม่กระทำการสิ่งใด ให้เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท เพื่อให้พระองค์ทรงเกษมสำราญยิ่งยิ่งขึ้นไป ทีฆายุโก โหตุ พระมหาราชา ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวธนัชพร สุวรรณานุสรณ์ โรงเรียนท่ายางวิทยา จังหวัดเพชรบุรี บันทึกบทความของนางพรทิพย์ โล่วีระ จันทร์รัตนปรีดา สมาชิกวุฒิสภา จังหวัดชัยภูมิ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับชมรมคนรักในหลวงเมืองเพชรและคณะครูนักเรียนของโรงเรียนต่างๆในจังหวัดเพชรบุรีร่วมผลิตรายการ
ลูกจะเป็นคนดี ของพ่อตลอดไป